สวยเสียจริงแม่คุณ
แฟนของใครสวยจัง
ทั้งทองก็มีดีพอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
แล้วก็ใส่ขนเหี้ยทำไมอะ
ขนนก
พานพุ่มขนนกอะไรออกสีน้ำตาล
นกกระจิบ นี่ไงท่าน
ก็จะเป็นอ่าเทอร์โมฮอคนะคะ อันนี้ได้มาชิ้นนี้สองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็น่าจะเป็น เนื้อประมาณกิโลนึงเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโรสแมรี่นะคะมันจะใช้ซอสสเต็กเป็นสูตร vintage smoke นะคะ ใส่ไป ใส่อย่าเพิ่งเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เดี๋ยวคุณจะเบาไฟหน่อย ใช้
ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด
แบบทั่วถึงนะคะจะใส่เนย ลงไป เพื่อให้เนื้อเนี่ย อันนี้เป็นสูตรเค็มนะคะเป็นเนย เนยสด แข็ง นี่ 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 เอาไปเสียในเนยแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้ เทียม นี่ใส่ไปได้หอมๆจะใส่ตัวนี้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้เขาจะผสม กระเทียมกับพาสเล่ในนี้ไปแล้วแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะทำให้ไหม้แต่ว่ามันจะหอมไม่เป็นไร แล้วก็ เดี๋ยวเราจะกินกับตัวนี้นะคะเป็น ฟักทองญี่ปุ่นนะมินิบอลอบ air fryer อันนี้กูอบไปแล้วยี่สิบนาที เดี๋ยว ใส่ตัวนี้ แล้วก็ จะมีตัวนี้นะคะ มีอ่ะอันนี้จะเป็นดอกไม้เดี๋ยวจะจัดให้ดูอันนี้ใช้ครีมชีสใช่ปะแล้วก็เอาครีมชีสทำเกสรเดี๋ยวย้ายอะโวคาโดมาฝั่งนี้ ชึบนี่อ่ะครีมชีสทำเกสรแบบนี้ แล้วก็ กลับ นี่นะคะแล้วก็ใช้มันฝรั่งตัวนี้เป็น sweet potato เป็นมันฝรั่งม่วงมันสวยแล้วมันชอบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมีตาฮาลาลนะน่าจะนำเข้าจากมาเลยแล้วก็เราก็ทำเป็นดอกไม้หนึ่ง สอง ไว้กินแกมตอนแรกจะอบอันนี้อบมันฝรั่งอ่ะมันฝรั่งลูกอ่ะแต่มันน่าจะช้า นี่แล้วก็ ใส่ เป็นเกสรไป นี่ สลับกลีบไปอย่างนี้นะคะเราก็จะได้กุหลาบม่วงเห็นไหมน่ากิน กลีบเต็มๆก็ใส่ไป แค่นี้นะเราได้สองดอกเดี๋ยวขยับมันให้เข้าใกล้ๆกันเอาขยับไม่ได้ละครีมชีสติด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเละอ่ะเอาไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็มีตัวนี้มี สลัด แตงกวากับ เหนื่อย จับพี่บังมาดูหน่อย เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะเติมอันนี้ไปหน่อยนะคะ ซอสตัวนี้เพราะว่าถ้าใช้เตาตัวนี้ใช่ปะมันก็น่าจะสุก แล้วก็ใส่เกลืออีก เอา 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 มันหล่นแบบวันนั้นน่ะหรือมันจะค้าง อันนี้ ใส่พริกไทย ก็ใส่ในนี้เลย ในฟักทอง ก็ ปิดอีกรอบนึงเดี๋ยวเปิดทีนึงก็จะเอาแบบละเอียด